สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ดอนเสาโฮงชาแนลสิมากินเมี่ยงหอยแครงเด้อค่ะแซ่บๆนำกันโปรดติดตามนำเด้อค่ะ
สองคนนั่นเพิ่นไปไสล่ะ
สองคนอั่นเพิ่นเมาผู้หนึ่งไปเกี่ยวข้าวเพิ่นนะผู้นั้นโอดดอนเสาโฮงน่ะเพิ่นเมา
ตอนแรกเมาธรรมดาแต่ว่าตอนเนี้ยหมองฟังลำย่านแล้ว
เพิ่นเมา เมา
มา มากินกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ มี
พู้น
ปลาทูทอด
แซ่บๆเด้อค่ะเด้
แล้วก็หอยแครงค่ะ
อพู้น
แล้วก็อันนี้ปลาหมึกลวก แล้วก็ขาดบ่ได้
ตำบักหุ่ง
ตำจ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด อ่ะ มากินกันเลยจ้า อุ้ย คืออยากปลายมือเลยตำหุ่ง
ห่อเอาเลยแนวนี้
อืม
บ่ได้กินโดนนะ
อืม
เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
อืม
โอ้ยหอยแครงก็น้อยน้อยเด้อไปตลาดบ่ทันมื้อนี้ บ่บ่ทันอันปานใด
เอาหอนๆอยู่ควันห่วยๆ โอ้ย เออ เออ เออหอน
ผู้หนึ่งก็เมากินบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ เลยมากินแทนเพิ่นนี่นอนบ่ลุกเลยเมาเกี่ยวข้าวเจ้าของ
เอาเหล้าสมบ่เกี่ยว
อืม บ่ได้ติละตบท้ายด้วยน้ำบุยสิ อืม
จับมา
แซ่บผักก็ปลูกเองเด้อจ้ะ พู้นล่ะ งานเลาปลูกหลังบ้านพู้น แนมบ่เห็นดอกส่ำหนึ่งพู้น <laughs> โอ้แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ดึกดึกแนวนี้หิว
อืม อืม ไปเที่ยวน้ำตกมา ย่างขึ้นมามองข้างทางเนาะ พ้อเห็ดระโงก ดอกแบบกำลังพอแกงนะดอกอุจุอยู่ แม่เอานะว่า อย่าเก็บมันเด้อลูกอย่าเก็บมันมันเป็นของเพิ่น
อืม มื้อนี้น้องเลากินข้าวบ่แซ่บดอกอายเลาเมามื้อเกี่ยวข้าวจั่งว่า <laughs> เลาบ่ได้คู่กันเด็กสิบเอ็ดน่ะ เหลือเด้อ
อืม
อืม
ไปบ่ได้ยืด ไปจำได้ยืด
มันก็เด็กแหน่จักหน่อย ว่าเวลาว่างนะ แม่นหยังดอกมันเป็นค่าเกี่ยวข้าว จังว่าเพิ่นน่ะเมาบ่ได้มาดอกเมาแค้นเพิ่นซื่อๆนี่ เพิ่นออกคุมื้อเพิ่นนอนแล้ว บ่ได้กินซ้ำของแซ่บๆ
เมียอุตส่าห์เฮ็ดไว้ให้ท่า
อืม
ผัวสลบ อืม
อืมเผ็ดก็เผ็ดคักบัดนี้ แซ่บก็แซ่บคัก
อืม เอาว่างนี่จัง คือจังนักเรียนลักกินของกิน
อืม
คือจังนักเรียนลักกินของในห้อง
เฮ็ดจั่งใด มันดึกแล้ว เราก็เวลาว่างเราก็มากินจั่งซี้ล่ะค่ะ กลางวันบ่ว่างนะ
เพียงสองห่อ
อืม มันแซ่บเดะมันอยากเนาะมันบ่ได้กินข้าวเฮ็ดจั่งใดซั้น
อืม เอาอย่าตำกันเดี๋ยวพี่น้องสิมา
ไปจัก มาแล้วเดะ
คันมื้อใด เรากินอัน แนวบ่แพงปานใดเราก็ จั่งเว้าดังดังจั่งเอามือตำกัน
คันสิกินแนวแพงๆก็บ่มีเงินซื้อเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยกินตามมีตามเกิดนี่ล่ะ
โอ้ หล่นแล้ว อย่างเดียวบุ
ตำบักหุ่งขาดบ่ได้ดอก มักแรง
เออ กินตีสามนี่แฮ่งแซ่บเลยตำบักหุ่ง
กินยามใดแซ่บยามนั้น ตำบักหุ่ง
อ่ะอ้าปากคำใหญ่ๆ อืม
อือ น้องข้อยกินข้าวบ่แซ่บมื้อนี้ อ้ายเลาบ่มาคู่นะเลาหงอยเหงาแรงนะน้อง เฮ็ดจั่งใดบุเนี่ย บ่ว่าพู้นแหล้ว
มื้ออื่นนี่ตื่นขึ้นมาเป็นจั่งใดมึง
อืมลืมคือ
รู้เรื่องบ่บุ
ไม่รู้หรอ ถ้าเราอยู่ว่าภาพตัดภาพตัดเราเลย
เลาก็สิว่า เลาก็สิท่องให้ฟังแหล้ว
ฮาแท้นะมื้ออื่นนี่
ยะถาแหล้ว มื้อแลงนี่ล่ะสิยะถาให้ไผบุเจ้าของบ่จักบุนี่จักหยาดน้ำ เลาเป็นคนแนวนั้นเนาะ
แทนที่เขาเมาเขาแฮงสิอันกล้าแสดงออกเด้แต่ว่าเราเมาเนี่ยเราย้านกล้องเด้
หาเบา อือ ถ้าบอกบ่ถูกเด้อ
อืม เราระวังตัวดีคือหยัง
กูไปแนวใดน้อสิว่าติ
อืม
กูเฮ็ดจั่งใดน้อว่าแหล้ว
เอาเพิ่นเปิดช่องให้อยู่บ่แม่นบ่
อืม
เพิ่นเปิดช่องให้อยู่บ่แม่นบ่
จ้องนะ
เอาคือยังนอนไหวอยู่ดอนเสาโฮงชาแนล
เปิดคลิป
เออ
แล้วถ้าใครอยากเบิ่งสภาพเรานี่ต้องท่าเบิ่งถ่ายคลิปด้วยจ้ะ
ว่าสิเป็นแนวใดบ่
อืม
ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่าสิเป็นแนวใดนั่นนะ
มื้ออื่นคันแม่นกินนี่ก็ห้ามเป๊ก กินแล้วจั่งเป๊ก
โอ๊ย มื้ออื่นนำมา
ปิดช่อง
มื้ออื่นเลาสิไปไสล่ะ อือ อันนั้นเลาสิขึ้นบ้านมื้ออื่น
อือ
ไป
ซุมอยู่หั้นล่ะ
อืม
เลาส่งขนโต๊ะขนหยังไปให้เลาเขานั่นนะ เลาว่าเลาสิมาดึกมื้ออื่น เพราะว่า เลาบอกเอื้อยไว้แล้ว เพราะว่า อั่น เขาสิ อั่น ขึ้นบ้านใหม่นะ ถ้าเราบ่มื้อใหม่นะ เลาว่ามื้ออื่นสิมาดึกอยู่เดะเลาว่า เพราะว่า อั่น เขาหาไปขนโต๊ะขนหยัง หมู่เฮ็ดงานนำกันนะ แซ่บอยู่บ่
แซ่บเนาะ
แซ่บอือ นึกว่าบ่แซ่บเว้ย
มันหิวข้าวเนาะ
ข้อยกินยามใดข้อยแซ่บยามนั้นเด้อ ตำบักหุ่ง
เอาเอาของ
อืม
แต่ว่าเขายังชาเขียวไป
ห่อยามใดห่อยามนั้นล่ะ
โอ้ยจะสิใส่ยังไง เอาอย่างไร
ว่าแล้ว
กินแต่เสียบเนาะคุยแน่
อ๋อก็คุยอยู่เห็นบักให้กินเนี่ยเถอะคุยไป
วันนี้ผัวไม่อยู่เมียเอาเองครับ
เมียร่าเริงแล้วมื้อนี้
ผัวไปไหนผัวไปไหนผัวเมาผัวเมา
ผัวมาแล้ว เบาแล้วนอนแล้วอืม
ไปลักบักท้องสาวแล้วมาติด
เอา หวนเอาไปแล้ว เก็บไว้ให้เรานะ <laughs> มีผัวก็กินได้คือเก่าหั่นล่ะแซ่บคือเก่าหั่นล่ะเฮ็ดจั่งใด กินแทนเราคือเก่าหั่นล่ะแซ่บคือเก่า หือ อือ
แล้วพอ
ตักอีกซะ
อืม
อืม
มันคือ
ถอดออกสักก่อนว่า
มันชมในถอดได้เว้ย
มันมาไกลแล้ว
โอ้ยจักมื้อหนึ่งสิหาอั่นปลาไหลมาต้มเป็ดอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ โดนกินเทื่อแม่งหอยแครงหอยแครงก็โอ้ย เผ็ดก็เผ็ดแซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มก็ตักกินอยู่เบิดมื้อ เผ็ดมันแซ่บคัก กินแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยเรื่องเหรอ
ล้างมือเลย กินน้ำ
แซ่บคัก
ไปเรื่อง
ไผก็สินอนเบิดแล้วล่ะทางนี้หิว ก็เลยมากินพี่น้องเอ้ย กินเมี่ยงหอยแครง ดึกแล้วเพิ่นก็สินอนตัวเนาะ เฮ็ดจั่งใด อืมมันสัญญาแบบแซ่บ กินนำกัน พี่น้องเอ้ย เสียงรถเพิ่นแล่น อืม แซ่บคัก กินอยู่ผู้เดียวก็แซ่บ พุ่นน่ะ มันก็บ่ม่วนแน่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ขาดคนขาหนึ่งขาหนึ่งไป
บ่ได้ใหญ่แต่ขาเด้
อืม
ท้องก็ใหญ่
ท้องก็ใหญ่โอ้แม่นพาม
ใหญ่หมดตัว
ใหญ่เบิดโต คันเลาลุกอันใดมาน่ะคือสิม่วนอยู่ดอกเลาอยากนอนนะว่า เลาเมื่อยเลาเกี่ยวข้าวเลามื้อนี้ ก็เลยมาอั่น กินแทนเลานะ
อืม
มื้ออื่นมาสิอยากหัวดอก ไผสิเป็นไผล่ะ
มื้ออื่นมาสิ หาผู้ตัดไปตอนใดวะ
อืม อืมพุ่นน่ะพี่น้อง ก็สวัสดีครับอยู่พุ่นละหม้องนอน
เก็บไปฝันละวัน
อืม บัดยามมื้อเช้ามาเราก็สิว่า
แต่ว่ามันเป็นหยัง มันเป็นอันเก็บคลิปเรา
อืม
เดี๋ยวไปเป็นตัวหล่อเราอันเปิดซ่องให้แหน่เปิดซ่องให้แหน่
บัดมื้ออื่นเราสิเบิ่งเลาเด้อบัด
อืม
ว่าเลาเป็นแนวใดนะ อุ้ยว่าเราถ่วงเลาติบัด
อู้อายคนว่าซั่น
อืม อืม
เจอแต่เจ้า เดี๋ยวเราปิดคลิปตามนี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะให้สองคนนั้นพากันมากินเพราะว่ามื้อนี้ไปไสก็บ่รู้
อืม โอ้ยเพิ่นติดธุระเพิ่น
เพิ่นติดธุระ อั่น
อืมเพิ่นก็ไปนำกัน
อยู่ที่ทำการ
อืม
เมานะ
เพิ่นสองคนเพิ่นนั่นเกี่ยวข้าวเด้มื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็อยู่นำกันพู้น ผู้หนึ่งย่างผู้หนึ่งนอนเอาน้ำร้อนให้กันกินอยู่
แม่น เดี๋ยวจั่งใดเที่ยวหน้าจั่งมาพบกับเพิ่นเด้อจ้ะ
อืม
รอบนี้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
พ่อครับ
โอ้ดอนโน่นเนสแนลครับ